หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ เมื่อปีพ.ศ. 2511 ที่วัดตะพงนอกอำเภอเมืองระยอง ได้มีพิธีปลุกเสกพระเครื่องรางของขลัง หลวงพ่อจันทร์เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ในพิธีนี้ได้นิมนต์เกจิอาจารย์มาหลายรูปด้วยกัน พร้อมกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลังจากเริ่มพิธีปลุกเสกพระเกจิอาจารย์ท่านต่างๆก็เริ่มนั่งปลกปลุกเสก ในพิธีนี้พระอาจารย์รัตน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดได้นำโอ่งใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้ แล้วก็นิมนต์หลวงปู่ทิมมาทำการปลุกเสกน้ำมนต์เพียงรูปเดียว ท่ามกลางสานุศิษย์ทั้งหลายปรากฏว่าน้ำมนต์ที่มีอยู่ครึ่งโอ่งในโอ่งใบใหญ่นั้น พอหลวงปู่ทิมลงมือปลุกเสกก็เกิดน้ำมนต์เดือดแล้วก็ค่อยๆพุ่งสูงขึ้น ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้พบเห็นเหตุการณ์หลังจากเสร็จพิธีแล้ว น้ำมนต์ก็ถูกชาวบ้านตักแบ่งเอาไปจนหมดสิ้น หลวงพ่อรัตน์เจ้าอาวาสวัดหนองกระบอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองท่านเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ทิมเป็นพระเกจิที่มีพลังจิตแรงกล้าสามารถปลุกเสก จนตะกรุดลอยน้ำขึ้นมาได้ ครั้งหนึ่งได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดระยองมา4 รูป มีหลวงพ่อหอมวัดชากหมากหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกหลวงพ่อชื่นวัดมาบคา แล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ให้